นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ในแวดวงยานยนต์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงการที่ได้รับการพัฒนามาอย่างไม่หยุดยั้ง โดยเฉพาะในยุคหลังๆ ที่เทรนด์การสร้างสรรค์ของโลกนั้นเปลี่ยนไป เนื่องจากต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันนั่นเอง จึงเป็นเหตุผลที่สิ่งที่เรียกกันว่าเครื่องยนต์นั้นมีบทบาทน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เช่นเดียวกับในส่วนของระบบขับเคลื่อน ที่เดิมทีแล้วนั้น รถยนต์ในยุคแรกเริ่มมักจะใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง หรือที่เราๆท่านๆคุ้นเคยกันในชื่อรถขับหลัง แต่ในยุคปัจจุบัน ระบบขับเคลื่อนรูปแบบนี้ แทบจะไม่มีให้เห็นในรถที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปแล้ว จะมีก็เฉพาะในรถระดับพรีเมียม หรือรถที่มีสมรรถนะสูงๆเท่านั้น มันเป็นเพราะอะไรกัน จะว่าไปแล้ว รถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังล้อหลัง ถือว่ามีคุณสมบัติที่โดดเด่นอยู่พอตัว โดยเฉพาะกับรถที่มีสมรรถนะสูงที่เน้นความหลากหลายและยืดหยุ่นในการขยับปรับเปลี่ยน เช่น หากคุณเป็นสายซิ่งที่ต้องการจะวางเครื่องข้ามสายพันธุ์ ต้องยอมรับว่าการทำสิ่งนี้กับรถขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำได้ง่ายกว่าในรถรูปแบบขับเคลื่อนล้อหน้า ที่ยังมีข้อจำกัดอยู่อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ภายในห้องเครื่อง การตัดต่อ ดัดแปลงระบบส่งกำลัง หรือแม้แต่ความเซนซิทีฟในเรื่องของอัตราส่วนการกระจายน้ำหนัก ซึ่งต่างกับรถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ที่ชิ้นส่วนในการขับเคลื่อนถูกกระจายไปยังจุดต่างๆ ทางด้านหน้าและด้านหลัง นั่นจึงทำให้ประสิทธิภาพในการกระจายน้ำหนักโดยรวมของตัวรถทำได้ดีกว่า ซึ่งสิ่งนี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลโดยตรงต่อสมรรถนะในการขับขี่นั่นเอง นอกจากนี้แล้ว สิ่งที่รถขับหลังให้ได้มากกว่ารถขับหน้าก็คือ เรื่องของความทนทานในการใช้งาน เนื่องจากชิ้นส่วนต่างๆ ทำงานแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจน เช่น ล้อหน้ามีไว้เพื่อบังคับเลี้ยว ส่วนล้อหลังมีไว้เพื่อการขับเคลื่อนเท่านั้น ต่างกับรถขับเคลื่อนล้อหน้า ที่ล้อคู่หน้าทั้งสองต้องทำหน้าที่ทั้งขับเคลื่อนและเลี้ยวในเวลาเดียวกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุของการสึกหรอได้ในระยะยาว มากกว่าไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ โดยเฉพาะยางหน้าที่ต้องรับบทบาทหนัก ด้วยน้ำหนักจากเครื่องยนต์ การบังคับเลี้ยว รวมถึงการถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์ลงสู่พื้นถนน สาเหตุที่รถในรูปแบบขับเคลื่อนล้อหลังได้รับความนิยมน้อยลงมากตั้งแต่หมดยุค เก้าสิบ คงหนีไม่พ้นเรื่องของต้นทุนการผลิต ด้วยเหตุผลอันเนื่องมาจากการกระจายชิ้นส่วนต่างๆให้อยู่ไกลกัน ย่อมต้องมีจุดเชื่อมต่อ ซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การย้ายระบบต่างๆมารวมเข้าไว้ด้วยกันในพื้นที่เดียว ดูจะลดต้นทุนส่วนนี้ลงไปได้อีกไม่น้อย และด้วยอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือ เรื่องของพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสาร ซึ่งหากเราลองสังเกต จะพบว่ารถยนต์ในปัจจุบัน แม้จะมีขนาดที่เล็กลงกว่าเมื่อก่อน แต่กลับมีพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารที่เหนือกว่า ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวในยุคที่ทุกอย่างลงตัว ล้วนแล้วต้องการความมินิมอล คือทำน้อยแต่ได้มากนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลไกลๆ ซึ่งแล้วแต่มุมมองโดยส่วนตัวของแต่ละบุคคล คือ รถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ต้องใช้ทักษะในการควบคุมที่มากกว่ารถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา จะแก้อาการ understeer ของรถขับเคลื่อนล้อหน้า นั้นดูจะง่ายกว่าแก้อาการ oversteer ของรถขับเคลื่อนล้อหลัง เชื่อว่าเรื่องความเป็นมิตรต่อผู้ใช้คือ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้รถขับหน้าได้รับความนิยมในยุคปัจจุบัน ส่วนหากใครที่ต้องการความท้าทายในการขับขี่จากรถที่มีสมรรถนะสูง รถขับหลังอาจจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีกว่า ในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะระบบขับเคลื่อนไหนๆ ย่อมมีข้อดีและจุดด้อยในตัวเองเสมอ ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะเลือกใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ย่อมขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานและความเหมาะสม ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมยังเชื่อว่ารถขับหลังยังไม่ถึงกาลอวสานเลยซะทีเดียว หรือแทบไม่มีความเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้ แต่อาจจะถูกจำกัดในรูปแบบและความหลากหลายให้แคบลงเท่านั้น อย่างไรแล้วบรรดารถกระบะ มัสเซิลคาร์ พรีเมียร์ซีดาน หรือสปอร์ตสมรรถนะสูง ก็ยังคงจะต้องพึ่งสิ่งที่เรียกว่าระบบขับเคลื่อนล้อหลังกันอยู่ดี